สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันอีกนะคะเช้าวันอังคารเนาะตามสัญญานะอาจารย์ก็เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยมาให้พี่น้องเนาะเอ่อสำหรับเลขสองตัวล่างนะคะ อ่าพี่น้องก็จะได้ไปหาซื้อเลขได้ อ่าเลขล่างเนาะ ลอตเตอรี่ ตอนนี้ก็น่าจะยังมีครบถ้วนอยู่ ก็ให้ไปหาซื้อกันเผื่อว่า จะได้รับเงินก้อนใหญ่สองตัวล่างกันงวดนี้มั่นใจว่าสองตัวล่างของอาจารย์เข้าแน่ๆเนาะ <laughs> เข้าอ่าก็มั่นใจด้วยตัวเองอ่ะอ่าพี่น้องก็อ่าพิจารณาเอาแล้วกันชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่าเอามาแบ่งปัน เอามาแบ่งปันกัน ตามสัญญาเนาะที่เคยทำมาสิบกว่าปีก็ทำอยู่อย่างนี้นะคะอ่าเข้าบนบ้างเข้าล่างบ้างเข้าเข้าทั้งบนทั้งล่างบ้าง ก็จะเป็นแบบนี้มาตลอดเนาะทั้งปี ก็พี่น้องก็เลือกกันเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะแคปเอาไว้เนาะเผื่อว่าพี่น้องอยากเข้า วี ไอ พี อยากปลดหนี้ปลดแอก ภาระทรัพย์สินที่จะต้องจ่ายกันทั้งปีทั้งชาติไม่หมดไม่สิ้นทันทีก็เผื่อว่ามีความเชื่ออยากจะปลดหนี้กับอาจารย์อยากจะ มารับเลขเด็ดเลขคำนวณจากอาจารย์แล้วก็ไปหาซื้อเผื่อว่าท่านจะได้มีโชคใหญ่ลาภใหญ่ในงวดนี้ก็เอาแล้วแต่ความเชื่อเนาะคนที่เข้าเข้ามาแล้วก็เขาก็ได้รับกันเนาะอ่า ออกก็คือบอกว่าออกเนาะถ้าไม่ออกก็บอกว่าไม่ออกอ่ะแคปแล้วเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าถ้าไม่ออกก็บอกว่าไม่ออกนั่นแหละเนาะอาจารย์ไม่ไม่โกหกนะเราอยู่กันด้วยความจริงใจแล้วก็เชื่อใจกันเนาะด้วยความศรัทธาเพราะว่าพี่น้องสวส่วนมากก็ยังยังอ่ายังชอบดูรายการอาจารย์บางคนก็จะบอกว่าดูตลอดนะอาจารย์ดูรอรอทุกวันที่อาจารย์มาออกมาพูดมาคุย ชอบฟังว่างั้น ไม่รู้ว่าชอบฟังเสียงคนแก่ หรืออย่างไรนะคะเพราะว่าในเดี๋ยวนี้เขาก็มีแต่วัยรุ่นมีสาวอายุ มากสุดก็สี่สิบห้าสิบไม่มีหกเจ็ดสิบเข้ามานั่งคุยนั่งอะไรกันเนาะอ่านี่เราก็ยังมาแบ่งปันอ่า เพิ่มทักษะของสมองเนาะว่าเออเราเราจะได้อ่า สมองเราจะได้พัฒนามีความจำไปเรื่อยๆอาจารย์ขอแนะนำว่าเลขตัวเลขเนี่ยดีที่สุดนะพี่น้องที่จะให้สมองเราเนี่ยได้รับรู้ได้ได้เรียนรู้อะไรไปเรื่อยๆมีเพื่อนของอาจารย์นะเขาจบมาเนาะเขาเขาจบมาแล้วพักปุ๊บปากเบี้ยวปากบิดทันทีเป็นทันทีสมองมันหยุดทุกอย่าง drop โรคภัยมันมีเยอะ มันก็เข้ามาทันทีเพราะฉะนั้น เอ่อเรียนรู้เรียนอ่านหรือว่าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าพยายามจะพักแล้วหยุดนอนนิ่งๆไม่ได้ถ้านอนนิ่งเมื่อไหร่โรคภัยก็จะมา ออกกำลังกายก็ยังดีได้คุยเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนกันอะไรกันเนี่ยจะดีมากเนาะเพราะว่าอาจารย์เคยฟังมาบางคนอพอออกมาก็คิดแต่เรื่องนู้นเรื่องนี้นั่งซึมเศร้าคิดคิดอย่างเดียวคิดวกวนสมองไม่พัฒนาเนาะ ไปนู่นไปนี่เดินเหินออกไปรู้จักเพื่อนบ้านหรือว่าเดินในบ้านก็ได้ได้ดูวิวทิวทัศน์เนาะอาจารย์อ่าไม่ใช่ว่าเป็นนักสอนนักเทศอะไรหรอกนะแต่ด้วยความที่ว่ามันจากจากไออ่า ทักษะแล้วก็ความรู้ความที่ตัวเองอ่ะได้ได้ได้ประสบมานี่แหละเอามาแบ่งปันเอามาเล่าให้กันฟังไม่ใช่ว่าเรื่องหวยอย่างเดียวเล่าเรื่องหวยไม่ถึงสิบนาทีก็ออกไปบางทียังไม่รู้อะไรบางทีก็มาแบ่งปันเรื่องสุขภาพอ่าแล้วก็ แอบแฝงไปนิดนึงในการขายของ ก็ เสนอสิ่งดีอะเนาะพี่น้องกาแฟอาจารย์ระดาเนาะอาจารย์ระดามีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ด้วยนะในกาแฟเนี่ยก็ ทานแล้วดีติดใจแล้วก็ เข้ามาได้สั่งซื้อเองได้เนาะทดลองก่อนก็ได้สักสามกล่องหกกล่องอะไรก็ว่าไปเนาะอาจารย์ขั้นต่ำอยากจะให้ทานสามกล่องก็คือได้หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเราลดไปเท่าไหร่แล้วก็เราอยากจะลดต่อก็สั่งเพิ่มสั่งเนี่ยก็คือสั่งอย่ารอให้ลดให้หมดสิบสิบอ่าให้หมดทุกซอง คือสั่งเผื่อเอาไว้ว่าสักสองสามวันอ่าของจะไปเหลือไว้สักสามสี่ซองแล้วก็สั่งอย่างเงี้ย คืออย่าให้ขาดตอนอาจารย์ไม่อยากให้ขาดตอนเนาะ ตามนั้นถ้าใครอยากจะทานหรือว่าอยากจะทานวิตามินซีของอาจารย์หรือว่าอยากทานเอาแคลเซียมหรืออะไรก็แล้วแต่ พี่น้องทักมาเนาะทักมาเนี่ยที่วางไม่ไม่พอ หนังสืออาจารย์ก็อยากจะให้พี่น้องได้เห็นพวกนี้ให้เต็มหน้า หน้าจอเนาะ ก็ทักกันมาแล้วกันอยากได้อะไรก็ทักกันมานะคะเอ่อสำหรับสูตรโต๊ดสูตรโต๊ดเนี่ย ถ้าใครเชื่อใจแล้วก็รู้จักเล่นรู้จักทำเป็นนะ อาจารย์รับรองว่า ท่านรวย รวยแบบเงียบๆอ่ะรวยไปเรื่อยๆเยอะตัวหน่อยแต่ว่าได้แน่ๆเพราะว่าอะไรขอให้รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไรเท่านั้นเองสูตรโต๊ดเนี่ยเข้าล้านเปอร์เซ็นต์เข้าที่บอกเข้าล้านเปอร์เซ็นต์เพราะอะไร ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คืออาจารย์ทำครอบคลุมเลขสิบตัวเนี่ยครอบคลุมเลยจับชนกันหมด ชนกันทุกตัวในภายในเลขสามตัวเนี่ยมันจะชนกันทุกตัวก็จะได้สามสิบหกตัว สามสิบหกตัวถ้าเราเล่นสัก สามพัน ตัวละร้อย เราก็จะได้หมื่นกว่าบาทถูกไหมคะหมื่นกว่าบาทหมดไป สามพัน ยังได้ เจ็ดพัน แปดพัน นะอ่าพี่น้องว่าไหมอ่ะแล้วก็ขอให้รู้รางวัลที่หนึ่งแต่อัตราเสี่ยงก็มีถ้าไม่เข้านะอ่าบอกก่อนไม่ใช่โหได้ล้านเปอร์เซ็นต์อีกได้เลยนะอัตราเสี่ยงมีอยู่ถ้าเราเลือกเลข ภายในสามตัวรางวัลที่หนึ่งไม่ได้ แต่เลขวิ่งอาจารย์อ่ะถ้าเชื่อถือกันถ้ามั่นใจกันจัดไปนานๆจะผิด เอ่อพี่น้องต้องทำใจด้วยว่าเออมันก็มีผิดนะไม่ใช่ไม่มีผิดเลยอันนั้นเซียน ระดับเซียนน่ะ <laughs> ที่จะไม่ผิดเลยเพราะเลขในนั้นนะมันมันเป็นที่เราเลือกเหมือน วี ไอ พี เนี่ยอาจารย์เลือกให้เลขไม่ตรงก็ผิด ถ้าเลือกเลือกให้ตรงพี่น้องก็ได้เงินอยู่แล้วนะถ้าได้ก็ได้ยกทีมผิดผิดยกทีมเพราะว่าเป็นที่หัวหน้านายหมูนี่แหละเลือกผิดก็พาไปในทางผิดเหมือนเลขวิ่งของอาจารย์เนี่ย วิ่งบน สามตัวตรงมันต้องต้องได้บนนะ แล้วพี่น้องเล่นนะบางทีคนน่ะกันน่ะชอบอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย หกสี่ เล่นล็อกสี่ก็ได้ ล็อกหกก็ได้เงินนะเนี่ยเพราะมันออกเบิ้ล เอ้ยออกหาม อ่ะเล่นล็อกหก หกก็ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว สี่ก็ได้อยู่แล้วอ่ะ งวดที่แล้วให้วิ่งเก้ากับเจ็ด มันเข้าอะไรเนี่ยเข้าเก้าเข้าเจ็ดอะไรเนี่ยเข้าหกห้าอะไรเนี่ยเนี่ย ถ้าวิ่งถูกได้เงินนะ เนี่ยอย่างเงี้ยให้วิ่งหกกับแปด ออกแปดหกห้าเนี่ยถูกทั้งสองชุดเลยแถมเอาอะไรไปไขว้เนี่ยชอบเอาตัวไหนเนี่ยก็คัดเอาแต่เลขแปดกับเลขหกก็ได้เอาตัวอื่นที่มันไม่ใช่หรือว่าพี่น้องมีเลขดับพี่น้องก็ได้เงินอีก ได้เยอะด้วยแล้วเพราะว่าคัดออกอ่ะ มันต้องรู้จักฉลาดเล่นนะใช้สมองของพวกนี้เนาะแต่ไม่ต้องสอนหรอกมั้งเพราะว่าทุกคนเซียนกันอยู่แล้วรอบนี้มีห้ากับเจ็ดพี่น้อง ชอบตัวไหนก็จัดไปแล้วอยู่ในเนี้ยจุดแดงๆเนี่ยชอบอันนี้ก็เผื่อนะพี่น้องชอบอันไหนก็จัดไปนะคะ อ่ะแคปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เลขล่างถ้าเลขวิ่งล่างนี่อยากจะให้จับไปหาซื้อลอตเตอรี่นะช่วยอุดหนุนรัฐบาลอันนี้ ที่แล้วหกสี่ก็อุดหนุนรัฐบาลก็รวยกันไป แต่พี่น้องอยากจะไปทำอะไรไปเล่นอะไรก็แล้วแต่พี่น้องอันนั้นอาจารย์ไม่สนับสนุนแต่ก็ห้ามไม่ได้พี่น้องอยากเล่นแบบไหนก็แล้วแต่นะคะอ่ะอันนี้ก็ ของงวดนี้นะคะแคปได้เลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่ะ สองตัว ล็อกเจ็ดกับล็อกห้า ชอบตัวไหนจัดไปเลือกเอาสักหนึ่งตัวเนาะอ่าถ้าพี่น้องชอบเลขห้าก็จัดไป อ่าแล้วพี่น้องมีเลขเด่นตัวไหนก็คัดคัดเอาเนาะสำหรับนั้นแต่ถ้าท่านใด เชื่อใจในอาจารย์อาจารย์จะคัดให้ห้าตัวมันมีของอาจารย์ไม่ใช่ตรงนี้ อาจารย์จะมีมีสูตรของอาจารย์ที่จะทำให้สำหรับ วี ไอ พี ผู้มีพระคุณ ใครอยากรวยไม่ต้องยืนมองไม่ต้องนั่งมองไม่ต้องนั่งส่องมานั่งฟังทุกวันตัดสินใจไม่ได้อ้าวเสร็จแล้วดูเสร็จแล้วก็ถอยออกไป กลัวว่าจะไม่มีเงินใช้ในเดือนหน้าไม่มีเงินจะไปใช้หนี้ ไม่กล้าเข้ามาไม่กล้าเสี่ยง แต่หลายคนคิดอย่างเงี้ยดูมาหลายปีก็ไม่ได้ บางคน เอาเป็นเอาเป็นเอาว่าหมดแล้วอันนี้ให้เขาหากู้ที่ไหนไม่ได้แล้วยอมยอมเข้ามาเลยตัดสินใจมาปังล้างหนี้ก็มีหลายท่านที่อาจารย์เคย แต่แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยชื่อนะไม่ไม่มันจะเป็นเรื่องดีก็จริงแต่ว่าเราไม่ไม่สมควรละลาบละล้วงเขาว่าเขาได้เงินกันไปเท่าไหร่เขารวยไปเท่าไหร่คนรวยก็ดีใจด้วยเราไม่เอาออกมามาบอกตรงนี้เนาะแล้วก็ใครที่ไม่เชื่ออาจารย์ดื้อรั้นที่เสียเงินก็ไม่พูดตรงนี้แค่พูดเป็นสังเกตให้ฟังว่า เออคุณไม่ควรทำแบบนี้ถ้าเชื่อใจกันดอกจันสีแดงห้าหาง ดอกจันสีน้ำเงินดอกจันสีแดงจัดหนักจัดเต็มนะกลับไว้ด้วยนะอาจารย์ให้อ่ะคัดจริงว่าอ่าตรงเป๊ะๆแต่วันดีคืนดีมันก็ออกกลับได้แล้วเลขอ่ะบางทีอ่ะมันขึ้นไปเนี่ยเขาจับอ่ะ จับรางวัลน่ะ ขึ้นไปหกคนจับได้เลขอ่าซ้ำกันเลยสี่คน มันก็ เลขมันไม่มีทางที่จะไปไหนเลย เอาได้ออกก็เป็นบุญแล้วอ่ะเนาะเนาะเพราะว่าเลขอ่ะเขาเขาไม่ได้ไปใช้เครื่องหมุนใช้คนหมุนใช้คนขึ้นจับแล้วเก่งจับได้เลขตัวเดียวกันหมดอย่างงวดที่แล้ว ขึ้นไปหกคนก็จับได้เลขสี่ตัวก่อนหน้านู้นขึ้นไปกี่คนอ่ะหกคนได้เลขสามได้เลขมาแค่สามตัวสามเลขเล่นซ้ำกันหมดหัวท้ายซ้ำกันเต็มไปหมดเบิ้ลเบิ้ลหามหามข้างหน้าเป็นตองก็มีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อ่าของอาจารย์แต่ว่าเราคำนวณเป๊ะ เป๊ะอ่ะแคปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ทำไมถึงเป๊ะเพราะว่าเลขคำนวณของเรา พี่น้องไม่ต้องกลัวเข้าจริงๆคำนวณมาเป็นสิบสิบปีถือว่าตลอดกาล อ่ะนี่แหละเลขอันนี้ที่อาจารย์เข้ามาให้วันนี้นี่คือสูตรล่างนะสองตัวล่าง แปดกับเก้าชอบตัวไหนจัดไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่ะถือตรงนี้ไว้แล้วก็ ถ้ามั่นใจเชื่อใจกันโทรเข้ามาถ้าพี่น้องโทรเข้ามาและได้รับอาจารย์อาจารย์คนรับสายนั่นถือว่าเราดวงสมพงษ์กันดวงที่จะมีเงินรับเงินรับทองต่อกันนะจะปลดหนี้ไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันเนาะเป็นบุญเป็นกุศลของท่านที่ได้คุยกัน อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่ะ แล้วก็ <coughs> เอ่อ วี ไอ พี อาจารย์จะจะไม่ให้ไปเข้าไปอยู่ในกลุ่มไม่มีกลุ่มนะ วี ไอ พี ของอาจารย์ไม่มีกลุ่ม ไม่มีกลุ่มไม่สร้างกลุ่ม วี ไอ พี เพราะว่าเราสร้างแล้วทิ้งให้เขาคุยกันไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายสมองหลายความคิดบางคนได้มาจากตรงนู้นตรงนี้แล้วก็เอามาเล่นเอามาบอกกันได้ตัวดับได้ตัวเด่นมาทำให้ลวนเลเลลวนเชื่อกันไปหมดแล้วก็สุดท้ายไม่ได้เงิน แล้วก็ส่วนสุดท้ายพอหวยออกปุ๊บก็จะกดตุ๊กตาเศร้าอ่ะตุ๊กตาร้องไห้ มันน่าโมโหไหมล่ะ แคปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่ะพี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะว่าอันเนี้ยถ้าเข้ามาใหม่ อันนี้ให้เลือกเล่นนะมันมีแปดหางเจ็ดหางหกหางแล้วแต่เลขที่เราเลือกบางทีเลขบางเลขมันมีกลับให้แล้วมันก็เอ่อมันก็จะมีน้อยเนาะอันไหนที่ยังไม่กลับมันก็จะเยอะหน่อย อ่ะพี่น้องก็ดูเอาชอบเลขอะไรจัดไปอย่าลืมกลับทุกครั้งนะคะ เอออันน่ะตามนั้นน่ะ เอ่อส่งตุ๊กตาร้องไห้มาว่างวดนี้หนูไม่มีดวงหนูไม่มีโชคเปล่าเลยคุณดื้อรั้น คุณไม่ทำตามแผนตามแบบที่เราบอกให้เนาะ อ่ะอันนี้ก็สามตัวหน้าสามตัวท้ายหลักร้อยเนาะอ่ะขอให้รวยขอให้ปัง เลือกเอานะคะชอบก็เล่นไม่ชอบก็ผ่านนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นี่แหละที่บอกว่าเข้าตลอดกาลสูตรพวกเนี้ย ไม่มีไม่เข้าไม่มีไม่เข้าเลยไม่มีนะเข้าอันนี้ล่างแคปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้ของแท้แน่นอน ชัวร์แน่ๆเข้าแน่ๆเข้าล้านเปอร์เซ็นต์ สูตรของอาจารย์แม้ว่าคำว่าเข้าล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะว่าเราคำนวณเนาะเป็นเลขคำนวณ อ่ามันเข้าจริงๆเนาะ พี่น้องย้อนไปดูนะมันจะเข้าไม่หมดหรอก เนาะอาจารย์ก็จะบอกว่ามันเข้าไม่หมดแต่ว่ามันจะเข้าแปดสูตรบ้างเก้าสูตรบ้างหมดบ้างหมดก็มี อ่ะ หมดเล่ม ก็จะให้ดูหน่อยก็ไม่ไม่ได้พี่น้องต้องเข้าไปดูในในคลิปของอาจารย์นะอันนี้ชอบอันไหนก็จัดไปงวดที่แล้วก็เข้านะเข้าหกสี่ เอ่อสี่หกสี่หกนั่นแหละก็เข้าเพราะว่าอาจารย์ให้วิ่งหกยังไงก็ต้องเข้าเลขอยู่ในนี้แหละเลือกเอาพี่น้องก็คำนวณเอาว่าเลขสูตรไหนที่มันเข้าเยอะเข้านานแล้วถ้ามันเข้านานแล้วก็สมควรที่จะเบาลงแล้วก็ให้มันผ่านไปก่อนให้มันหยุดไปก่อนแล้วก็ค่อยลุยประมาณนั้นแหละเนาะ ถือว่าเข้าเข้ามาตลอดกาลเข้าจริงๆอันนี้ใครติดตามอาจารย์จะรู้ว่าเลขของคำนวณของอาจารย์ไม่มีผิดเพี้ยนแล้วสูตรก็จะอยู่ประมาณเนี้ยเก้าสูตรเนี่ยอาจารย์ก็จะมีไม่มีลดไม่มีเพิ่มแม้ว่าบางทีมันอาจจะผิดติดกันสองงวดก็ไม่มีลดไม่มีเพิ่มเพราะว่าพอมันผิดปุ๊บเนี่ย มันจะชดเชยทันทีบางทีเข้าสองตัวเลยเนาะที่แล้วหกสี่ อะไรเนี่ย มันผิดแล้วมันชดเชยให้เลยเข้าสองตัวเลยมีเนาะแคปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่ะก็คุยกันมายืดยาวนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ก็จะเข้ามาเหมือนเดิมนะเอาเลขมาให้เหมือนเดิมเนาะพี่น้องก็รอติดตามกันอย่าลืมกด save ไว้กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะกดลูกศรกดทุกอย่างที่อาจารย์มีนะขอบพระคุณมากแชร์ไปตามกลุ่มตามไลน์ตามเพื่อน ได้บุญได้กุศลนะเผื่อว่าเขากำลังทุกข์ยากอยู่แล้วมาเจออาจารย์เขาจะได้ปลดหนี้ปลดสินร่ำรวยกันเนาะก็ดีใจกับพี่น้องเนาะ ที่ ได้ติดตามกันไม่ไม่ได้หลุดสูญหายไปไหนแล้วก็มีโชคมีลาภกันตลอด อ่ะแล้ววันนี้ก็ขอให้พี่น้องเลือกเลขดีๆเลือกในสิ่งที่ดีแล้วก็ไปหาซื้ออ่าเผื่อว่าจะได้ถูกรางวัลใหญ่ขอให้รวยขอให้ปังรางวัลที่หนึ่งเนาะวันนี้ก็ลาไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา สวัสดีค่ะ